ยำปี๋ใส่จี้นไก่แบบคนเจียงฮาย หลายคนคงอาจจะเป็นเหมือนกันนะคะ คนที่ทำอาหารอร่อยที่สุด นั่นก็คือแม่ของเรา บีเป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารเลยนะคะ ตั้งแต่เด็ก บีชอบไปทางงานผู้ชาย ชอบไปช่วยงานกับพ่อ บีไม่ชอบทำอาหาร จนคนที่บ้านบอกว่าแบบนี้แล้วมึงจะมีผัวได้ยังไง เอาจริงๆ นะคะ บีก็ไม่คิดว่าบีจะทำอาหารเป็นขนาดนี้ทุกวันนี้ บีย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นแค่ 3 ปีเอง แต่บีคิดว่าบีทำอาหารได้เก่งมาก คืออยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ทำอาหารแบบจริงจังแบบนี้ เพราะว่าแม่ทำให้ตลอด แต่งงานมีผัวแล้วแม่ก็ทำอาหารให้กินตลอด แต่ตั้งแต่ย้ายออกมา ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นนี้ อยากกินอะไรก็ต้องทำเอง อย่างเมนูเนี่ย เชียงรายเขาจะเรียกว่ายำจี้นไก่ ยำที่ไม่ได้แปลว่ายำเหมือนยำวุ้นเส้นนะคะ มันก็เป็นต้มยำอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่ทางภาคเหนือมันจะเรียกต้มยำแบบนี้ว่ายำเฉยๆ ค่ะ บีชอบอาหารที่เป็นคล้ายๆ แบบเนี้ย คล้ายๆ ยำแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นยำปลีใส่ไก่ หรือว่ายำงู ยำงูนี่ชอบมาก บีมีพี่ชายคนหนึ่ง บีกับพี่ชายจะกินแตกต่างกันมาก บีจะบอกก่อนว่าบีเป็นลูกครึ่ง แม่เป็นคนเชียงราย พ่อเป็นคนชุมพร เขาอยู่สองที่นะคะ อยู่ชุมพร อยู่ประจวบ แล้วพี่ชายบีอ่ะ เขาไปเกิดอยู่ที่นราธิวาสนู่น แต่บีอ่ะมาเกิดที่เชียงรายนี่แหละ แล้วทีนี้ความแตกต่างของเราสองคนพี่น้องก็คือ นิสัยของพี่ชายเขาจะชอบอาหารไทยๆ อาหารปักษ์ใต้เขาจะชอบ แต่แตกต่างจากบี บีจะชอบอาหารเหนือ อาหารพื้นบ้านชอบมาก แก๋งผักปัง จอผักกาด แก๋งผักละ แก๋งผักฮี้ แก๋งเยียน ยำงู ยำไก่ ยำกบ อะไรพวกเนี้ย บีจะชอบมาก อาหารที่เป็นรสชาติเหนือๆ หรือว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้าน แต่สำหรับพี่ชายเขาชอบไปทางอะไรอะ แกงเขียวหวาน ผัดพะแนง ปลาดุกฟู แกงปักษ์ใต้ อาหารแบบที่เขาขายกันในร้านอาหารน่ะ เขาจะชอบกิน เมื่อก่อนตอนที่บีย้ายมาอยู่ใหม่ๆ อะ เวลาบีจะทำอาหารอะไร บีจะโทรไปถามแม่ แล้วบีก็จะจดใส่บันทึกไว้นะคะ จดต้องจดนะทุกคน จำไม่ได้เลยเมื่อก่อนทำใหม่อะ ตอนนี้มันทำบ่อยแล้ว มันก็เลยจำได้แล้ว เมื่อก่อนช่วงวันหยุดบีนี่บีจะต้องทำอาหารไทยทุกวันหยุดเลย ตอนนี้วันหยุดไม่ได้ทำอาหารเลยค่ะ อย่างเมื่อวานอะ ตื่นเช้ามา 7 โมงมาทำสวนดอกไม้ กว่าบีจะได้กินข้าวเช้าอะ 11 โมง ก็คือกินอาหารง่ายๆ เลย อาจจะต้มมาม่าอย่างเงี้ย แล้วก็กินข้าวเที่ยงอีกทีตอน 6 โมงครึ่งอะ 6 โมงเย็นอะ บีขี้เกียจทำอาหารนะคะช่วงนี้ เพราะอากาศมันหนาว แต่ถ้าหน้าร้อนน่ะสู้ตาย ทำอาหารนี่ชอบมาก อีกอย่างหนึ่งห้องครัวบีมันไม่สะดวกค่ะ มันเป็นห้องครัวไทยประดิษฐ์ ห้องครัวบีประดิษฐ์เอง มันไม่ใช่ห้องครัวสำเร็จรูปที่ติดมากับบ้าน ก็อย่างที่บีเคยบอกเลยค่ะ แม่ย่าเขาสะสมขยะไว้ในห้องครัว บีก็เลยต้องแยกออกมาทำเองใช้เอง พูดถึงเรื่องห้องครัว บีจะขอพูดถึงเรื่องที่ทำงานให้ฟังนิดนึงนะคะ บีอะทำงานเกี่ยวกับทำความสะอาด ทำอาหาร แล้วก็จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ทำอาหารนั่นน่ะ เกือบทั้งวันเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะยุ่งอยู่กับการทำอาหารเที่ยง อาหารตอนเย็นของคนแก่ คนญี่ปุ่นเขาแปลกอย่างหนึ่ง บีสังเกตมาเกือบทุกคนแล้ว เวลาบียืนอยู่ที่เคาน์เตอร์อ่างอะ ที่อ่างล้างจานนะคะ บางคนเขาจะมาล้างมือมาทำอะไรแบบนี้ พอเขาล้างเสร็จแล้วเขาสะบัดมือใส่เราอะ ทำไมเขาไม่คิดว่า เออ น้ำมันจะกระเด็นมาโดนเรา แล้วก็คือเป็นกันทุกคน ล้างเสร็จแล้วก็ดีดๆ นิ้วอะ น้ำมันก็จะกระเด็นมาโดนหน้าเรา คือบีก็เฉยๆ นะคะ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ก็งงว่าทำไม เอ๊ะ คนญี่ปุ่นเขาถึงไม่เหมือนเราเลย ตัวบีเองนะคะ บีเกรงใจมาก เดินผ่านคนที่ยืนคุยกัน บีก็ต้องก้ม แต่คนญี่ปุ่นเองเขาจะไม่ก้มนะคะ เขาก็จะเดินข้ามไปเฉยๆ เลย ขนาดเรานั่งอยู่เขายังเดินข้ามหน้าข้ามตาเราไปเลย แล้วอีกอย่างที่บีเจอในครัวเป็นประจำก็คือ เวลาพนักงานเอาถ้วยของบริษัทอะ ก็คือถ้วยที่ใช้กันอยู่ในบริษัทในที่ทำงานนั่นแหละ เวลาเขาเอาไปกินไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยช้อนชามกะละมังอะไรก็แล้วแต่ เขากินของตัวเองนะคะ เอาไปใส่อาหารตัวเองกิน แต่เวลาจะล้างอะ เขาเอามาวางให้บีล้าง บีงงมาก ก็คือเป็นกันทุกคนเลย อันนี้งง งงมาก ไม่รู้ทำไมเขาทำกันแบบนี้ ถ้าเป็นคนไทยก็คือเรากินเองเราก็ต้องล้างเอง แต่อันนี้เขาเอามาให้เราล้าง เอามาให้บีล้าง บีก็เข้าใจว่ามันเป็นถ้วยของบริษัท แต่คุณกินคุณทำไมไม่ล้าง งงมากเลยค่ะ อันนี้ไม่เข้าใจ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ก็บีก็ต้องคอยล้างให้เขานั่นแหละ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ คนหนึ่งก็กินถ้วยหนึ่งใบแค่นั้นแหละ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าเอามาให้เราล้างทำไม อย่างเช่นตะเกียบเนี่ยเจอทุกวัน กินเสร็จก็จะเอามาให้บีล้าง บีทำหน้าที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ครัวก็จริง แต่บีมาทำงานให้กับบริษัท บีไม่ได้มาทำงานให้พวกคุณ แล้วบีก็ไม่รู้ว่าเวลาเวรคนอื่นมาทำกับข้าวแทนบีอะ เขาต้องล้างให้คนอื่นไหม อันนี้ไม่รู้ เพราะว่าบีไม่ได้อยู่ ตอนที่บีอยู่ก็คือคนอื่นไม่ได้ทำครัวเลย มีแต่บีทำคนเดียว วันที่บีหยุดบีก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่บีอยากจะเล่าให้ฟังคือ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ลองสังเกตคนญี่ปุ่นดูดีๆ นะ ไม่ว่าจะคนแก่ขนาดไหน ถ้าเขาย้อมผม ถ้าใครย้อมผมอะ เขาจะไม่ให้โคนดำเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ อันนี้บีเจอกับตัวจริงๆ บีสังเกตที่ทำงานมา 2 ปี เขาย้อมผม เวลาโคนดำมันจะออก เขาก็จะไปย้อมทันทีเลยค่ะ ไม่มีใครปล่อยให้ผมสองสีเหมือนบ้านเราเลย ยกเว้นการทำไฮไลท์สีเอง ก็คือว่าแบบไฮไลท์เป็นสีเขียวสีชมพู อันนั้นน่ะมี แต่แบบเป็นสองสีจากโคนสีดำปลายเป็นสีน้ำตาลอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะคะ พอโคนเริ่มดำๆ นิดนึงเขาก็ไปย้อมกันเลย 2 เดือนที่แล้วอะ บีมีโอกาสได้แบบเจอคนที่ทำงานนั่นแหละ เขาก็บอกว่า เดี๋ยวฉันต้องไปย้อมผมแล้วแหละ เพราะโคนเริ่มดำมานิดนึงแล้ว อันนั้นคือคนแก่นะคะ อายุ 62 ปีแล้วที่ทำงานกับบี แล้วก็อีกคนนึงที่เพิ่งลาออกงานไปก็คือสิ้นสุดการทำงานของเขานะคะ เขาอายุ 72 ปี 72 ปีนี่หงอกแน่นอนค่ะ แต่ไม่เคยเห็นหงอกเขาสักเส้นเลย อยู่เมืองนอกกว่าจะได้กินอาหารไทยแต่ละอย่างหมดเงินไปเยอะเลยค่ะ มื้อนี้ก็หมดไปหลายร้อยบาท สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไซโยนารา